3, 2,
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
1.
FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้ก็วันที่ 13 สิงหาคม 2565 นะฮะวันนี้เราจะต่อสายคุยกับอ้ายสิทธิ์ผัวผีแม่ไม้นะครับหลังจากที่เราได้เฟซได้ไลน์อะไรกันมาแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปหลายงวดอ้ายสิทธิ์บอกว่าเข้ามาแล้ว 5 งวดติดนะครับเราก็จะหาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เพิ่งรู้จักเฟซรู้จักไลน์แล้วก็ได้เพิ่งได้เบอร์โทรจากอ้ายสิทธิ์มานะครับผม นะฮะก็เลยจะโทรสัมภาษณ์นะครับ เข้ามาแล้ว5งวดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะทางช่องติดต่อไม่ได้เฉยๆนะครับเนาะเอา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับอ้ายสิทธิ์ผัวผีแม่ไม้กันนะครับผม ครับสวัสดีครับพี่สิทธิ์
สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงเนาะไม่เห็นหน้านานเลย
เอางวดที่แล้ว วะเนาะ
เออ
งวดที่แล้วฝันว่าเขาเจ้าเอารถสี่ประตูมาให้ผู้เฒ่าผู้ยิ่ง
อืม
เอารถสี่ประตูมาให้
เออ
เอาเรือสีขาวว่าท่าน
อืม
ได้ไปว่าให้เขาเจ้าฟัง
เออ
อันมันเรียกออกแล้ว มันเข้าฝันอีก
เออ
มันคือว่าแท้ว่าท่าน สี่ประตูมันก็ตีว่าเป็นบ่ว่าท่านผู้เฒ่าเป็นหยังว่าท่านว่า
ผู้เฒ่าเป็นเก้าอะเนาะ
เออ สี่ประตูมันเป็นหยังว่าท่านมันก็เป็นสี่บ่แม่นบ่ว่าท่าน
เออ โอ้
<laughs>
94ได้หลายบ่
ฮะ
พี่สิทธิ์ได้หลายไหม
เมื่อเจ้าถือหลายก็
โอ้ เอาเข้ามากี่งวดแล้วพี่
เอามาตลอด
ประมาณกี่งวดแล้ว
สี่งวดหางวดแล้ว
โอ้ตั้งแต่เราไม่ได้สัมภาษณ์กันมาเนี่ยเนาะ
เออ
4-5 งวดแล้วเปล่ะครับเนี่ย
เออ
ไปอยู่ไหนมาเนี่ยถ้าผมติดต่อไม่ได้เลยนะครับ
บางเที่ยก็ไปลุ่งไปลมเป็น เบิ่งสวนลำไยครับเขาเจ้า
โอ้ ก็เลยไม่เจอสักที
เออ
นะครับนะวันนี้ก็เลย
เลยบ่มีเวลา
<laughs> วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เจอ
<laughs> มางวดนี้แหม มางวดนี้
เออ
เขาเจ้าก็เลยบ่ฝัน ว่าผู้หญิงผู้เก่าหั่นล่ะ
อืม
เอาเงินมาให้ตัวไหนเศร้าว่าซั่น สิเอาบ่เอาบัดนี้ว่าซั่น
ครับ
อันสิเอาเอาเด้อว่าซั่นว่า ได้กำเอา ตำเอาแล้วก็เลยพากันขี่เรือสิมาวัด
ครับ
เรือบัดลอยนะ เรือบ่ลอยน้ำเรือบัดพาหอมาว่าซั่น ได้ขี่เรือเรือบัดพาหอว่าซั่น
อ่า
แต่กับเมียสองคนแหม มันสิเลี้ยวว่าซั่นเรือก็บ่ลอยลอยคือเรือคือบ่ลอยน้ำเดี๋ยวเบิ่งคนอยู่ในน้ำหลายหลายเขาเจ้าไปยกสะดุ้ง
ครับ
ก็เลยถามว่าเอาบักลาคือบ่ไปยกน้ำหมู่ บ่เขาไปใกล้หมู่บ่ได้แต่มันไปอยู่ปากท่อผู้เดียวไหม
อืม
ไปตำต้นไม้ไหม
ครับ พี่สิทธิ์นั่งเรือเปล่ะครับ
เรือ วันว่าได้ขี่เรือเรือบัดผ้าหอ
อ่า
เรือบ่ลอยน้ำ
เรือพาเหาะ
เออ
อืม เอาตีเป็นตัวไหนครับพี่
ตีเป็นตัวใด
ครับ
เรือก็เป็นหาแล้ว
อ่า
มันไปหรอ
แล้วไปกี่คนครับ
ไปสองคนมันก็สอง ไปสองคนมันก็สองอยู่แล้วไหม
52ว่ะพี่
ไอ้ที่52 52 51 52
51 52อืม ก็คือเข้ามาแล้ว4-5 งวดเนาะพี่สิทธิ์เนาะ
เออ
โอ้ยติดต่อไม่ได้สักทีผมเพิ่งติดต่อพี่ได้เนี่ยตั้งนานละ ผัวผีแม่ไม้นะครับคนนอนนานะครับเนาะ ครับ
แต่จุดธูปเมื่อคืนนี่
เออ
จุดธูปเมื่อคืนนี่
โอ้ยมันสั่นเลยพี่ ไหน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 ส่องส่องให้เห็นหน่อย ไม่เห็นครับ
เห็นปะ
ไม่เห็นตาลายแล้วตอนนี้
นะ
085
เออ
โอ้ ครับผม085
เออจุดธูปจุดธูปได้เมื่อคืนนี่
แม่นบ่เลขทูบแม่นบ่พี่เข้าบ่อยปะ
เขาเนี่ยว่าเขาเนี่ย
โอ้085นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวนี้ได้ไปที่ศาลนั้นไหมครับที่เคยได้เลขประจำเนี่ย
ก็ ไป จนโดนจังได้ไป
ครับ
ถ้าได้ไปร่มก็ไม่ได้ไป
โอ้ เราก็วิดีโอคอลคุยกันนะครับมันอยู่คนละที่นะฮะก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับอาจจะไม่สะดวกนิดนึงนะครับผมสำหรับแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับแนวทางของพี่สิทธิ์ก็มี20ใช่ไหมครับพี่
20
อ่า51 52
เออ
ครับแล้วก็085
แล้ว085แค่นี้ล่ะ
ครับไอเรือไปชนต้นไม้เหรอครับพี่
เรือไปตำต้นไม้ท่าน
อืม
เข้าเจ้าก็แล้วอีหยังผู้ไปให้กินไปนั่นว่า
อ่า
ก็ได้กินน้ำเข้าเจ้าว่า
โอ้
เก่าขัดฝันว่าต่ำนี่มันก็เข้า
โอ้ครับครับ คือพี่สิทธิ์ไปกับเมีย นะฮะ
เออ
ไปนั่งเรือแล้วเรือลอยได้ นะครับผม
เออ
เรือก็ไปตำต้นไม้
เออ
แล้วก็ทีนี้มีคนเอาข้าวมาให้กินอย่างนี้แหละครับพี่
เอาวันคือจังผลไม้นี่ไหม
อ่า อืมความเป็นไปเป็นมาเรือก็ห้า ไปสองคน
เออ
เป็น5152ใช่ไหมครับ
เออ
โอ้ครับผมครับผมส่วน20นี่ก็คือว่า เขาเอาเงินมาให้นะพี่
ฝันที่แรกน่ะ
อ่า
คืนแรกนี่
อ่า
คืนแรก ฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินมาให้120 บาท
120 บาท
เออก็เลยไปซื้อปันนี้ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่เห็นปะซื้อลอตเตอรี่ให้
อ่า
พอจะซื้อลอตเตอรี่เราก็เลยมาฝันว่าได้ขี่เรือนี่แหละ
อืมแสดงว่าฝันสองรอบใช่ไหมพี่
เออฝันสองรอบ
โอ้ครับต้องอธิบายครับเดี๋ยว FC จะงงนะพี่นะว่าความฝันเป็นแบบไหนแบบไหนจากได้เงินเสร็จแล้วมาขึ้นเรืออย่างเงี้ยต้องอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับถึงจะเข้าใจเนาะครับก็ต้องคือพี่สิทธิ์ฝันสองรอบนะครับผมฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้120 บาทนะครับ
เออ
พออีกวันหนึ่งก็คือฝันว่าได้นั่งเรือ
เออ
นั่งเรือแล้วขับเรือไปชนต้นไม้
เรือบัดบ่ลอยน้ำแหมบัดพาเหาะไปไหม
<laughs>
เหาะไปจำต้นไม้ไปท่าน
เออ
ก็เลยว่าเจียวออกจังไดเออให้มันฆ่ายุงสิแล้วมันจังได้โดนไปท่าน
อืม
มีผู้เฒ่าเอิ้นมาบอกให้มันฆ่ายุงฉันแล้วมันได้โดนมาท่าน
ครับ แสดงว่าเข้าเลยใช่ไหมพี่ตัวไอความตัวเลขของเราเนี่ย
อันนี้คิดว่าจะเข้า
มั่นใจเนาะ
มั่นใจ
<laughs> เอออันนี้ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่เนาะ เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับ
เป็นแนวทาง
อ้ายสิทธิ์คนนอนนานะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับเนาะเบอร์โทรเป็นยังไงพี่เบอร์โทรยังจำเบอร์โทรเจ้าของได้ไหม
เบอร์เก้าอะไร
มีไหมมีเบอร์โทรไหมเผื่อ FC จะได้โทรหา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับผม ครับผมได้เบอร์โทรแล้วนะพี่เอา 0992951197ใช่ไหมพี่
เออ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับ คนนอนนาหรือพี่สิทธิ์ผัวผีแม่ไม้นะครับเข้ามาแล้วอ่ะ4-5 งวดใช่ไหมพี่
หางวดแล้วในงวดที่หก
ห้างวดแล้วงวดนี้งวดที่หกFC โทรหาได้เนาะพี่เนาะ
ได้
ครับ รับได้ตลอด
ตอนถ้าโทรมาตอน10 โมง
10 โมงจนถึงกี่โมงพี่
10 โมงจนได้ตลอดอ่ะตอน 10 โมงแต่ว่าตอนเช้าบ่ค่อยได้รับ
โอ้ครับผมโทรได้10 โมงเนาะ คือเป็นเลขความฝันอย่างเดียวนะพี่เนาะเป็นเลขความฝันกับเลขธูปเนาะ
เลขฝัน
ครับ
กับเลขถูก
ครับผม เอาครับก็ต้องขอขอบคุณพี่สิทธิ์นะครับผมสำหรับแนวทางนะฮะที่มาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมครับขอบคุณพี่สิทธิ์ครับผม
ครับ